สวัสดีวันหยุดอีกครั้งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 วันนี้แดดอ่อนๆช่วงเช้าๆนะครับก็ได้มาอยู่ที่ บ้านสวนกลางน้ำนะครับ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมานะครับ ตรงนี้จะเป็น สวนผลไม้ผสมนะครับเนื้อที่ 10 ไร่นะครับ มี ศาลากลางน้ำ1หลังนะครับแล้วก็สระน้ำ เนื้อที่2ไร่นะครับตอนนี้มีน้ำอยู่ เต็มสระนะครับ ภายในพื้นที่ก็ ปลูกผลไม้ไว้เต็มนะครับ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ เป็นที่ดินที่ถมไว้สำหรับ สร้างบ้านนะครับเป็นบ้านสวน ส่วนด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะปลูก กล้วยสายพันธุ์แปลกๆนะครับตอนนี้เตรียมเดินระบบน้ำไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังทยอยปลูก บริเวณด้านหลังจะเป็นที่จอดรถนะครับเป็นห้องน้ำห้องเก็บของ ด้านบนจะเป็น หอคอยนะครับสำหรับรับลมนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ มีบ่อบาดาล2บ่อนะครับสำหรับพื้นที่สระลูกนี้นะครับ สูบน้ำบาดาลนะครับซึ่งอยู่ลึกลงไปประมาณ 20 เมตร เติมไว้ตลอดทั้งวันนะครับเพื่อไม่ให้ น้ำแห้งน้ำลดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆศาลากลางน้ำนะครับ พื้นที่โซนด้านหลังนะครับด้านหลังที่เห็นโล่งๆก็จะเป็นพื้นที่ของผมอีก 20 ไร่นะครับ ตอนนี้แบ่งให้เช่า ทำการเกษตร ปลูกผักผลไม้ได้นะครับตอนนี้ก็มีจองไว้ แบ่งไว้ให้แล้ว5 ไร่นะครับ อยู่ติดกับสระน้ำนะครับสามารถสูบน้ำ ไปใช้ทำการเกษตรได้นะครับอันนี้มีน้ำให้ มีไฟฟ้าให้นะครับ อนาคตข้างหน้าก็อาจจะเจาะบ่อบาดาลให้นะครับสำหรับ แปลงที่อยู่ ไกลจากสระน้ำบริเวณนี้ไปนะครับ สระลูกนี้นะครับลึกประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ สูบน้ำบาดาลนะครับมาเติมไว้เต็มสระนะครับแล้วก็ปล่อยปลานะครับปล่อยปลาลงไป เนื่องจาก น้ำของเราเนี่ยจะเป็นน้ำใต้ดินนะครับเป็นน้ำบาดาลนะครับก็จะ ไม่มีแร่ธาตุนะครับ ที่ใช้รดต้นไม้ก็จะได้เฉพาะความเย็นนะครับผมจึงได้ นำปลานะครับเป็นปลากินพืชนะครับมาปล่อยไว้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะ ให้ปลาเนี่ยปรับสภาพน้ำนะครับให้ เกิด ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นพวกปลากินพืชนะครับหลายชนิดนะครับปลานิลปลาใน ปลาตะเพียนนะครับปลาสลิด นี่นะฮะ นี่พอ ปลาเห็นเราเดินมานะครับก็จะมารอกินอาหารนะครับโดยปกติแล้ว ก็จะให้เป็น เปลือกมันผสมลำนะครับวันนี้มีอาหารเม็ดนะครับมาเสริมให้นะครับ ปกติจะไม่มีอาหารเม็ดนะครับวันนี้ก็ ทดลองเอาอาหารเม็ดมาให้ กินดูนะครับแล้วเพื่อที่จะ ดู ขนาดนะครับของปลานะครับ ประมาณ1ปีนะครับ1ปีที่นำแม่พันธุ์ปลามาปล่อยนะครับ เป็น ปลานิลปลาตะเพียนนะครับที่ไปซื้อต่อมาจากชาวบ้านนะครับที่ สูบสระนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับทาง ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็จะสูบปลานะครับสูบปลาสูบสระน้ำนะครับที่อยู่ในแปลงนาเนี่ย เพื่อจับปลามาเป็นอาหารนะครับผมก็ได้ขอซื้อ ตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่นะครับปลานิลปลาตะเพียนตัวใหญ่เอามาปล่อยนะครับส่วน สีแดงๆส้มๆเนี่ยจะเป็นปลาในสีทองนะครับก็จะโตเร็วกว่าปลาทับทิมนะครับ แล้วก็มีปลาสลิดนะครับปลาสลิดก็มีนะครับแล้วก็ปลาหมอนะครับปลาหมอนา ปลาหมอชุมพรนะครับมีเยอะเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้จับไม่ได้หรอกครับเพราะว่า น้ำลึกนะครับน้ำลึกประมาณ 5-6 เมตรก็จะจับลำบาก ก็คงไม่ได้ ในเชิงการค้านะครับไม่ได้ทำในเชิงการค้าจะเน้นเอาไว้ ดูเล่นเฉยๆนะครับ ตอนนี้ปลาก็ตัวโตหมดแล้วนะครับอาหารเราไม่เปลืองนะครับก็จะเปลืองแค่อาหารเม็ดนิดเดียวนะครับปกติไม่ค่อยได้ให้นะครับ จะให้เป็นเปลือกมันสำปะหลังนะครับผสมรำนิดหน่อยนะครับรำเนี่ยจะใช้นิดเดียว เน้นไปทางเปลือกมันสำปะหลังที่หาได้ง่ายๆนะครับกิโลละ50 สตางค์แค่นั้นเองนะครับ ไม่เปลืองเลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยง ปลากินพืชนะครับแนะนำให้เอาเปลือกมันสำปะหลังเนี่ย ซื้อที่โรงแป้งนะครับกิโลละ50 สตางค์รวมค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาส่งให้ถึงสวนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาที่ปล่อยไว้นะครับเพื่อปรับสภาพน้ำปรับความสมดุลนะแล้วก็สร้างเป็นแหล่งอาหารนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับสระลูกนี้ก็2 ไร่นะครับด้านหน้าโน้นจะเป็นบ้านพักคนงานนะครับทำไว้ เผื่อคนงานคนทำสวนนะครับได้พักผ่อนอยู่อาศัยนะครับปกติแล้วคนสวนก็ไม่ได้อยู่อาศัยนะครับ ก็ทำทิ้งๆไว้นะครับ เพื่อหลบแดดหลบฝนให้กับ คนทำสวนของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลนะครับเป็นบ่อบาดาลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง6นิ้วนะครับลึก20เมตร สูบน้ำบาดาลนะครับที่อยู่ลึกลงไป20เมตรนะครับใช้ submerse นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ช่วงเช้าๆนะครับประมาณสัก7 โมงเช้าน้ำก็จะเริ่มไหลนะครับไหลไม่แรงนะครับ พอแดดแก่ๆนะครับน้ำก็จะไหลแรงนะครับเต็มท่อ เปิดใส่สระน้ำนะครับตลอดทั้งวันนะครับ แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ด้านบนนะครับเป็นแผง mono นะครับขนาด4แผงนะครับ แผงละ350วัตต์นะครับจำนวน4แผงนะครับ submerse ก็จะเป็น นิ้วครึ่งนะครับ ท่อส่งนิ้วครึ่งนะครับหัวดูดอยู่ที่2นิ้วนะครับ แรงครึ่งนะครับแผง4แผงนะครับปั๊มแรงครึ่ง สูบน้ำขึ้นมานะครับ ด้านหลังบริเวณ หลังสระนะครับด้านหลังสระน้ำนี่ก็จะ ให้เช่านะครับให้เช่าปลูกผักผลไม้นะครับตามที่ท่านต้องการนะครับ สูบน้ำจากสระน้ำบริเวณนี้ไปใช้ ทำการเกษตรได้นะครับเต็มที่นะครับทำได้เลยนะครับ อัตราค่าเช่านะครับ ด้านที่อยู่ติดสระน้ำผมก็จะคิดไร่ละ500 บาทนะครับต่อเดือนนะครับต่อไร่ต่อเดือนนะครับตอนนี้มีจองไว้แล้ว5ไร่นะครับแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นแปลง7ไร่อีก2แปลงนะครับอันนี้จะคิดไร่ละ400 บาทต่อเดือนนะครับ มีน้ำให้มีไฟให้นะครับ ไฟก็มาต่อได้เลยนะครับแยกมิเตอร์ได้เลยนะฮะซื้อมิเตอร์มาติดแยกได้เลย ส่วนน้ำก็ใช้ฟรีนะครับ ส่วนบริเวณไกลๆก็อาจจะเจาะบาดาลให้ด้วยนะครับเผื่อ น้ำจะไม่พอนะครับถ้ากลัวน้ำไม่พอเราก็จะเจาะบาดาลให้ด้วยนะครับ ค่าเจาะบ่อบาดาลก็ไม่แพงนะครับประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ 14,000 15,000นะครับ ความลึกก็จะอยู่ที่ 20-25 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ ระดับน้ำก็จะอยู่ต่ำลงไปแค่ประมาณ8 เมตรนะฮะไม่เกิน8 เมตร ก็จะเจอน้ำนะครับ ส่วนบ่อบาดาลที่ขุดไว้ก็20 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนั่ง พักผ่อนทานกาแฟนะครับตอนเช้าๆตรงนี้ก็จะมี สำหรับพักผ่อนนะครับเป็น ผูกเปลไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนก็ติดเครื่องปรับอากาศไว้นะครับมีตู้เย็น มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับในห้องน้ำ วันนี้ก็มาให้ชมบ้านสวนนะครับบ้านสวนภาคินนะครับใครที่ ยังไม่เคยเห็นคลิปก่อนๆนะครับก็ไปดูได้นะครับ ก็ได้ทำคลิปให้ลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากเราทำเกี่ยวกับ การ present นำเสนอบ้านสวนนำเสนอที่ดินนะครับก็ อาจจะให้ ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ผมก็ได้ทำของผมเหมือนกันนะครับอันไหนที่มันมีประโยชน์ลดค่าใช้จ่ายได้แล้วก็จะแนะนำนะครับ ด้านบนก็จะมีผลไม้ค่อนข้างเยอะนะครับมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ นะครับโดยเฉพาะกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้า ตอนนี้ก็กำลัง มีหน่อค่อนข้างเยอะเลยนะครับกล้วยน้ำว้านี่ใครที่ต้องการ หน่อกล้วยไปปลูกนะครับมาเอาที่สวนได้เลยนะครับผมให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์ หน่อเยอะมากนะครับแล้วก็มะม่วงนี่ก็กำลังที่จะ แทงช่อนะครับออกดอก ตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับก็ เด็ดดอกทิ้งนะครับเพื่อเลี้ยงลำต้นให้เจริญเติบโต แล้วก็จะมีสระบัวนะครับสระบัวก็จะอยู่ บริเวณโซนด้านหน้านะครับสระบัวก็จะมีศาลาทรงแปดเหลี่ยมอยู่มีสะพานยาวประมาณ140 เมตรนะครับ3ด้านนะครับสะพาน เพื่อชมสระบัวนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ปล่อยปลาสลิดแล้วก็กุ้งก้ามกรามไว้นะครับเยอะนะครับ ปลาสลิดเยอะมาก อันนี้จะเป็นปลากินพืชนะครับ ปลากินพืชนี่จะ เอาไปปล่อยที่สระบัวไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะกินบัวทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้หญ้าที่ ลงมาขอบสระนะครับจะไม่มีนะครับเนื่องจาก ปลากินหมดนะครับไม่ต้องทำความสะอาดขอบสระนะครับ มีปลานะครับ ช่วยกำจัดให้นะครับพวกวัชพืชที่ เลื้อยลงมานะครับบริเวณขอบสระปลาก็จะดึงไปกินทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากปลากินพืช ของผมค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตที่สวนให้ชมเพียงเท่านี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่ต้องการ มาทำสวนมาปลูกผลไม้นะครับมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกของชาวบ้านแนะนำให้นะครับมี แกลบดำนะครับ มีหน้าดินนะครับใครที่อยากได้หน้าดินมาปลูกผักก็มีแนะนำนะครับมีผู้รับเหมามีคนงานแนะนำให้นะครับ มาอยู่มาทำสวนอยู่ใกล้ๆกันได้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ